คนที่ทำผิดไว้ทำไม่ดีต่อคุณนะคะ ตอนนี้เขาได้รับบทลงโทษได้รับกรรมนั้นแล้วหรือยังนะสวัสดีนะคะทุกๆคนมาพบกับแม่หมอจ้าคลิปนี้นะคะเราก็จะไปส่องคนคนนั้นกันดีกว่านะคะ ไม่ว่าเขาคนนั้นจะเป็นใครนะคะ ที่เคยทำไม่ดีไว้กับเรานะคะ เราไปดูกันดีกว่าว่าณเวลาเนี่ยตอนนี้เขาได้รับผลแห่งการกระทำของเขาหรือยังนะคะแม่หมอขอ5ใบจ้า ไปส่องเขากันสิ ให้คุณนะคะอธิษฐานถึงคนที่คุณอยากถามถึงได้เลยนะ อ่ะใบแรกอะไรเอ่ย7ไม้นะคะใบแรก แม่หมอจะไว้ให้ตรงนี้ใบไพ่ค่อนข้างใหญ่นะคะจะต้องวางแอบๆนิดนึง The Magician นะคะ7ไม้ The Magician นะคะ8ถ้วยค่ะ และอะไรเอ่ย7ถ้วยนะคะสุดท้ายอะไรเอ่ย7ดาบโอเคอ่ะคนคนนี้นะคะใต้สำรับนะคะเป็นควีนถือไม้นะคะโอเคสำหรับคนคนนี้นะคะเขาเป็นคนที่คิดว่าตัวเองฉลาด <laughs> คนที่คุณมาถามถึงเนี่ยนะเขาเป็นคนที่คิดว่าตัวเองค่อนข้างแน่มากๆจริงๆนะคะตัวเองฉลาดตัวเองเนี่ยนะมีความคิดที่แบบ แบบคิดว่าคนอื่นน่ะจะรู้ไม่ทันตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนึกออกว่าเขาจะค่อนข้างเป็นคนแบบนี้มากๆเลยแล้วที่แน่ๆคือเขาเนี่ยเป็นคนที่ไว้ใจไม่ได้ชัวร์ๆแน่ๆเลยชัวร์ๆไม่ว่าไปเจอใครนะคะไม่ว่าจะ เข้าไปหาใครก็ตามแต่คนคนนี้มักจะหวังผลประโยชน์แก่ตัวเองเสมอนั่นเองแล้วก็จะเข้าไปด้วยท่าทีที่แบบว่าน่าเชื่อถือเข้าไปเหมือนทำให้คนอื่นไว้เนื้อเชื่อใจ ขายฝันหรืออะไรแบบนี้ต่างๆนานาแล้วสุดท้ายก็ต้องมีแผนมีอะไรแอบไว้นั่นเองนะคะสำหรับคนคนนี้แล้วเขาก็คิดว่าตัวเองแน่ตัวเองเจ๋งเหนือฟ้ายังมีฟ้านะคะคำนี้ยังคงใช้ได้เสมอนะคะสำหรับคนคนนี้นะคะแม่หมอว่าตอนนี้เขาว่ากำลังจะได้รับนะคะอาจจะยังไม่ได้ รับอะไรเงี้ยแต่กำลังจะได้รับเร็วๆนะเขากำลังจะเจอกับคนในรูปแบบเดียวกันกับเขานั่นเองนะคะที่จะทำ หักหลังเขาหรือว่าเข้ามาหลอกลวงมาหวังผลประโยชน์อะไรจากเขานั่นเองนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าคนแบบเนี้ยที่ไม่ได้เห็นถึงความจริงใจต่อใครไม่ได้นึกถึงความรู้สึกใครเงี้ยเขาก็ ไม่แบบยังไงอ่ะเขาก็ไม่แบบไม่ได้ไม่ได้รับความจริงใจและความรู้สึกดีๆจากใครกลับเช่นกันนะคะเขาก็จะโดนหลอกขายฝันนะคะโดนแบบนู่นนี่อะไรเจอคนที่หลอกลวงเจอคนไม่จริงใจแล้วตอนนี้คนคนนั้นก็กำลังวางแผนกำลังแบบเหมือนกับแบบว่าจะทำอะไรสักอย่างกับคนคนนี้ที่เรามาถามถึงนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเขาก็คำตอบก็คือเขานะคะกำลังจะได้รับผลแห่งการกระทำของเขานั่นเองนะคะที่เขาเคยทำไม่ดีอะไรไว้กับคุณอยู่นั่นเองจ้าไม่ว่าเขาคนนั้นจะทำไม่ดียังไงกับคุณจะหลอกลวงนะคะหรือใดๆก็ตามแต่เขาก็จะเจอคนแบบเดียวกับเขาเนี่ยแหละค่ะเจอในรูปแบบแบบคล้ายๆกันเลยเหมือนกันเลยเหมือนกับที่เขาเนี่ยนะคะทำกับคุณนั่นเองจ้าโอเคยังไงใดๆก็ตามแต่นะคะกฎแห่งกรรมมาย่อมยุติธรรมเสมอจ้ะอย่างที่บอกไปนะว่าเรื่องของเวรกรรมมันเป็นกฎธรรมชาติจริงๆนะคะทุกคนมันเป็นในเรื่องของแบบ เป็นแรงดึงดูดเป็นแบบ เหมือนกับว่าเราหว่านพืชอะไรไว้เราหว่านอะไรไว้เราก็จะต้องได้รับผลอันนั้นแน่นอนมันต้องย้อนกลับมาหมดแน่นอนนะคะ ถ้าทำดีใครทำดีไว้นั่นแหละมันก็จะได้รับผลแห่งความดีย้อนใครทำไม่ดีอะไรไว้นะคะก็เตรียมตัวเลยจ้ะคุณก็ต้องรอรับผลแห่งการกระทำนั้นเหมือนกันนะคะ โอเคนะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคำตอบของชาว Random นี้จ้าใครอยากดูดวงส่วนตัวนะคะก็สามารถทักมาหาแม่หมอได้เลยตามรายละเอียดที่ได้ขึ้นไว้ให้ในคลิปนะคะอยากพูดอยากคุยอยากถามอะไรส่วนตัวอยากเจาะลึกอะไรเพิ่มเติมนะคะก็สามารถมาพูดมาคุยกันได้ค่ะมาสอบถามรายละเอียดการดูดวงกันได้จ้าวันนี้ก็เท่านี้แหละแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าหัวข้อหน้านะคะขอบคุณสำหรับการรับชมจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย